รีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อย
อืม
สวย ภาพสวยมากอลังการ ก็จริงๆสวยคนแบบแต่ที่นี่สวยสุดอาจจะเป็นเพราะว่า
จบ
สีเสื้อหนู กับฉากที่ใช้ศิลปะอะไรเงี้ยมันมีความอาร์ตเข้าไปผสม
หนูล่ะ
เหนื่อย
หนูต้องบอกว่าหนูสวย
หนูก็สวยอยู่แล้วแต่หนูก็เหนื่อยด้วย
จบ
เพราะมันแรง และ
นะ
ร้อน
แรงเวอร์
เดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้วค่ะสำหรับซีรีส์สุดปังข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Series
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่ต้องบอกว่าสมการรอคอยของแฟนๆ ได้คู่ขวัญสุดฮอตซีและนุนิวโคจรกลับมาคู่กันอีกครั้งค่ะ โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทีมนักแสดงจากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ ก็ได้พบปะแฟนๆ แบบใกล้ชิดในงาน In the Heart Prince Series Exhibition Pop Up และงาน Second The Next Prince Busking ที่ทำเอาบรรยากาศเซ็นทรัลเวิลด์กลายเป็นสีชมพูหวานฉ่ำไปหมดค่ะ พร้อมการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนๆ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันค่ะ
นะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะพี่ซีกันบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า สนุกมากฮะ
อ่า
เพราะเมื่อวานเราเพิ่งถ่ายซีรีส์ข้ามฟ้ามาเหมือนกัน
อ่า
เออแล้วก็กำลังอินอยู่ด้วยกับ EP 10
นี่
on เมื่อวานแล้วก็มาเจอกันวันนี้
นี่แหละนี่แหละเชื่อว่า
ก็แค่ซีนวาดรูปธรรมดาธรรมดาครับไม่ได้มีอะไร
ธรรมดา
เป็นซีนที่ไม่มีอะไรมากฮะก็เป็นการ
พิเศษ
ทางที่แบบโหใช่เหรอ
แสดงความรักซึ่งกันและกัน
คือมันเป็นเรื่องปกติของคนที่รักกัน
ใช่
ใช
อย่างนี้นี่เองมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้พิเศษอะไรมาก
่ ก็พิเศษตรงที่ทุกคนได้เห็นด้วย
อ่า
พิเศษที่ทุกคนได้เห็นว่า น้องนินเริ่มก่อนครับผม
เออนี่ไง
อันนี้จริงยอมรับแล้วครับ
อุ้ยยอมรับแต่โดยดีเลย
เกิดอะไรขึ้นต้องถามท่านชายธนินก่อน
นี่
น้องเขานอนไม่หลับ
อ๋อ
หัวใจมันเลยกระสับกระส่าย
ใช่ เลยอยากให้พี่รันวาดรูปให้ครับผม
อื ม
พอเป็นซีนวาดรูปให้มันก็ จะเกิด emotional ครับเพราะว่าเป็นงานอดิเรกของชรันด้วย
Emotional
เพราะว่าเปิดฉากมาตอนแรกเลยแล้วก็จะเห็นว่าท่านองครักษ์ของเราก็คือจะเป็น
ก็เมื่อคืนก็ on ไปEP ที่ 10 แล้วนะครับ ยังเหลืออีก 4 EP
อืม
ก็หลังจากนี้เนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่า EP 10 เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเริ่มมี แบบเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้นแล้วครับ
อ่า
แล้วก็อย่าเพิ่งลืมว่าจริงๆแล้วเรายังมีการแข่งอยู่
อืม
ซึ่งหลังจากนี้แหละ เดี๋ยวก็จะเริ่ม จริงจังเรื่องการแข่งแล้ว
มากขึ้น
แล้วจะมีการแข่งแบบอะไรบ้างแล้วเป็นแบบไหนบ้าง
อ่า
อยากให้ดูครับ มันสนุกมากๆเลย
ใช่แล้วนะคะอ่ะ สวย อ่า คนสุดท้ายเขาบอกว่าในช่วงนี้จะมีประมาณ 40 คนที่คนที่ 41 นะคะ เขาบอกว่าในช่วงนี้จะมีประมาณ 40 คนที่คนที่ 41 นะคะ
<laughs> เซ็นได้
ไม่รู้จะเขียนอะไรดี
แฟนคลับคนนี้น่าคุ้นๆนะ เออ
อยากรู้เลยอ่ะเขียนว่าอะไรอ่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ อุ๊ย
อะไรนะ
ชาเออร์เกรย์เมื่อคืนอร่อยไหม
ชาเออร์เกรย์ ชาเออร์เกรย์รู้สึกว่าเป็นชาที่พิเศษมากและมีกลิ่นหอมเย้ายวนรู้สึก
ไม่ใช่
เราได้แบบว่ามันนุ่มลึกมาก
ไม่ใช่
เวลาได้สัมผัส
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้น <laughs> พี่ก็อธิบายเกิน
เรารู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เขาหมายถึงอะไรอยู่
ชาเออร์เกรย์
ไม่รู้ หมายถึงหนูเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้
พี่เออทิ้งสะโพกได้แต่อย่าทิ้งพี่นะ
ทิ้งสะโพกได้แต่อย่าทิ้งพี่นะ
หนูจะทิ้งพี่ไปทิ้งสะโพก
ได้แล้วกลับมาอยู่ที่พี่ด้วย
โอ้ my god
อยู่ด้วยพี่ด้วย
ทิ้งสะโพก ที่นานๆก็คือแบบว่าเคล็ดนะหนูปวดหลัง จะใส่เสื้อแล้วใช่ไหม
แค่นั้นเลยเนี่ยนิวข้างๆอ่ะเขาบอกมีสินสอดแล้วนะแล้วเราอ่ะรู้ยัง
ใครบอกว่ามีสินสอด
เฮียผู้บอกว่ามีสินสอด
ข้างๆน่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าให้ใคร
อุ๊ย
ไม่ได้ให้หนูหรอก
อุ๊ย แหม
ไม่ได้ให้หนู
ไหน
มีแต่สินเชื่อแล้วเนี่ย
<laughs> อยากสินเชื่ออะไรสินเชื่อใจเปล่า
สินเชื่อใจหน่อย
ขอมูจู้หน่อย
ยัง เอาเหรอ
เมื่อกี้หูไม่ดี
อ่ะว่า
หูไม่ดี
สวัสดีครับผม
ในฐานะที่สองคนเป็นดาราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ไม่ได้เป็นดาราไม่เคยเป็นดาราใครเป็นดาราไม่มี
งั้นนี่เป็นดาราชวนคุยหนะคะ
ในฐานะที่คุณเป็นดารา
ค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่า คุณสวย
อุ้ย
คุณดูดี มีเสน่ห์
อืมหมายถึง
ทำยังไง
ดีใจมากนี่ก็เป็นสายครั้งแรกของเราทั้งสองคน
โอ้ยดีใจมากที่วันนี้
สี่ครั้งแล้วด้วยซ้
ไม่วันนี้เป็นการมาทรายครั้งแรก
ำอ๋อ ลืมไป
โอ้ยดีใจ
คุณหน้าเหมือนดาราในประเทศดิฉันเลยจริง
อ่ะ แต่ว่าสวยไม่เท่าคุณพี่นะเนี่ย
โอ้ย
ทำยังไงถึงได้มีชื่อเสียงโด่งดังได้ขนาดนี้ครับอยาก
มา ทำเรื่องไม่ดี
เรื่องไม่ดี
เราแบบว่าดังในเรื่องดีดีกว่า
เราสามารถดังในเรื่องดีได้
โอเค พี่ซีอยากเล่าอันนี้ คือวันนั้นที่พี่ซีทวิตว่าให้พยายามใช่ปะนี่เลยไปออกกำลังกายตอนเนี้ยนั่งชักโครกทรมานมาก
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นรอฝืน
ทำไม
เอ้า
อ๋อปวดขา
week 2 week เดี๋ยวมันดีขึ้นแล้วเราจะแบบว่าร่างกาย recovery เร็วขึ้น
ขอค่ะขอ
ออกกำลังกายสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ดูสายตาเหมือนห่วงมากเลยอ่ะ ห่วงแล้วห่วงแล้วหนึ่ง อ่า เชฟแบบนี้ นี่เชฟแบบนี้นะ อืม เรียบร้อยเลยค่ะ อ่ะท้ายนี้ให้กับ เจ้านุนิวได้แบบว่าฝากหรือเป็นพิธีกรหน่อยค่ะแบบว่าปิดท้ายช่วงนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณละกัน
วันนี้ก็ขอบคุณศิลปินคุณซีพฤกษ์มากๆเลยนะครับสำหรับ การมาเปิด Exhibition กับ iQIYI ของซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วมีอะไรอยากจะกล่าวไหมครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ รู้ว่าคุณพิธีกรเป็นแฟนคลับก็เลย ใช่ไหม ขอบคุณ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากใช่ครับผม หวังว่าจะติดตามต่อไปนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แน่นอนนะคะว่างานของเรายังไม่หมดลงเพียงแค่นี้นะคะ เราก็ยังมีโซนต่างๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้เข้าไปถ่ายภาพนะคะร่วม
น้องนินคือแบบว่าท่าโพส แบบ ยั่วมาก
เออ
inner แบบว่า สวยหรือยัง
เออ
แต่สวยมากแบบว่าเขาโพสหนูแบบว่าน่ารักหนู เราก็ต้องเก็บอาการ
เออ ต้องเก็บอาการของเราไว้
เออ ต้องเก็บอาการ
ชอบไหม
แต่ว่าดู EP 10 แล้ว อยากชื่อคณีเลย
นี่
วาซอนก็มาเล่นด้วยเลย
ใช่สนุกดีครับสนุกดี
คุณเชื่อป่ะนี่ผมพูดไปก็ย้อนไปนะรูปผมอะใน X อะ นี่เฮียนะ ผมเปยนะยังเป็นรูปเปยอยู่เลย แล้ววันเนี้ยเขามาสร้าง X ให้คุณแล้ว
ลืมไปแล้วว่ามีตัวละครนี้ด้วย
ว้าย ทำพิธีกรต่อพี่ไหว พี่เริ่มไม่ไหวแล้ว แหม
ชาคลี เข้ามาทำไม เราจะอยู่กับชารันสองคน
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาเสร็จปู่กัน ไม่เตรียมตัวเหรอกระหม่อม
ไม่เตรียมอะไรทั้งนั้นแหละ เราไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้ว เราอยากอยู่กับคุณชารัน
โอ้ย
เล่นเหมือนชีวิตจริงเลย
ท้ายๆอ่ะ มันมีซีนที่แบบว่า ซึ้งใจมาก
โอ้
สำหรับชาคลี ต้องรอดูเลย
ว้ายไม่ได้แล้ว
อุ้ย อ๋อ
เอ
อย่างนี้ ให้เอาผู้การมาจิ้มแบบนี้ ให้ไปนอนอยู่ที่พื้นแบบนี้ มันไม่เป็น
ไม่ใช่เราเลย
มันเป็นคณีน
เป็นคณินเห็นไหม
ไม่จะบอกว่า แค่ห้องศิลปะมันยังน้อย
ห้องศิลปะยังน้อยไป ห้องศิลปะยังน้อยไป
เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่าชลันจะจุดจุดจุด มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะห้องศิลปะน้อยไปจะไปพิพิธภัณฑ์กันเหรอครับ
ไม่ เราจะไม่ไปพิพิธภัณฑ์เราจะไปสิ่งที่ใกล้กว่า
คือ
เปลี่ยนจากห้องศิลปะเป็นห้องท่านชายคณิน
เรียนหนังสือหรอ
ฮะ
เรียนหนังสือ
สระผมด้วยโรแลนด์
ท่ามกลางดวงดาว คืนที่มีเรา ค่ำคืนที่หัวใจไม่ว่างเปล่า อีกต่อไป
เธอ ขวัญเพลงขนาดนี้
เออ
ใครจะไปกล้าด่าเธอลง
ใช่ใครจะกล้าว่าแม่ได้ล่ะ
เออ
หนูขอโทษ อ่ะหนูรอฟังเลยว่าเฮียจะไปทางไหน
เออเอามาสิมา
เขาที่เธอไม่ได้รักอ่ะ สักพักเธอคงจะทิ้งมัน
โอ้โห
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงนี้ใหม่อยู่
ชอบการถามเพลงกลัวผิดยุค
หนูไม่รู้จัก
ไม่รู้ว่ารู้จักไหม
คนที่ชอบเลื้อยบนเปียโนอ่ะ
โอเค
โอเคยอมก็ได้นะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ